ถ้าใครอยากใช้โปรแกรมที่ไม่ต้องติดตั้งโปรแกรม Clock in Clock out HumanOS มันง่าย คือมันกดปุ่มเดียวจบ ไม่ต้องมานั่งกดแล้วก็พิมพ์ต่ออะไรเงี้ยมันง่าย ชื่อฟิลนะครับ เป็น HR ของบริษัท AVEX Technology นะครับ ธุรกิจนะครับ เราก็เป็นเป็นเหมือน outsource ให้กับต่างชาติ พนักงานไม่เยอะครับ มีประมาณ สิบถึงยี่สิบ คน เรามีพนักงานน้อย เนื่องจากที่นี่ที่ปัจจุบันนะครับที่ฟิลใช้จะไม่ได้มีโปรแกรม HR ครับ ปัญหาแรกเลยก็คือไม่มีโปรแกรมคำนวณเงินเดือน ปัญหาสุดของ HR เลยครับ มี HumanOS ก็โอเคทำงานง่ายขึ้น แล้วก็เนื่องจากบริษัทน้อย คนน้อยด้วยครับ แล้วก็เราไม่ได้มีเครื่องสแกนนิ้วหรือเช็คชื่ออะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็ใช้ HumanOS เนื่องจากมันมีแอปในโทรศัพท์ แล้วก็ทุกคนสามารถโอเค login อ่า clock in clock out ได้อย่างเงี้ย ติดต่อกับ HumanOS มีพี่คนหนึ่งเขามา train ให้มาอธิบายว่าให้ว่าต้องทำยังไง แล้วถ้าสมมติเราสงสัยอะไรฟิลก็จะถาม ไลน์ โอ เอ ตลอด อันนี้เกิดอะไร อันนี้เป็นยังไง ต้องแก้ยังไง เราเองก็จะตอบ เราแก้ไม่ได้จริงๆเนี่ยความการควบคุมของเราจะมีเจ้าหน้าที่รีโมทมา ฟังก์ชัน clock in clock out มันสามารถแจ้งด้วยว่าพนักงานอยู่ตรงไหน บริษัทฟิลจะมี work from home บ้างหรือ work from anywhere ครับ เราจะได้รู้ว่าพนักงานอยู่ที่ไหน เราก็อยากได้ข้อมูลส่วนนี้มาเพื่อส่ง report ในบ้านหลังบ้านนะครับ เป็นในส่วนของสลิปด้วยครับ เนื่องจากเมื่อก่อนนะครับที่นี่จะเน้นทำสลิปเป็น manual เลย เราก็รู้สึกว่าเออเราทำ manual พนักงาน ยี่สิบ คนเราก็เหนื่อยเนาะมาใช้มันก็สบายไม่ต้องทำอะไรเขาก็คือเขาไปจัดการดาวน์โหลดฟอร์มอะไรเอาเอง เราลดงานระบบไปทำอย่างอื่นได้เยอะ เนื่องจากมันเป็นระบบขึ้นเนาะมันลด human error หนึ่งครับ เพราะว่าบางที HR เรามีคนเดียวเนาะบางทีเราทำเอกสารนะพนักงาน สิบยี่สิบ คนอ่ะมันก็อาจจะ error ได้แต่สมมติใช้ระบบอะครับมันก็จะเกิดความ error ต่ำเพราะว่ามันก็จะเป็นตามที่เรา run ไว้อยู่แล้วครับสมมติเช่นสลิปหรือไม่ก็หนังสือรับรองการทำงานห้าสิบทวีเนาะมันก็จะง่ายขึ้นกับเราอ่าเราแค่มามาตรวจสอบว่าเรา run ทุกอย่างไหมอาจจะเช็คสักสองสามคนแล้วพอมันถูกแล้วก็อีกอันหนึ่งครับเราไม่ต้องมานั่งปริ้นเอกสารเป็น manual ส่งอีเมลทีละคนเพราะว่าเขาสามารถจัดการตัวเขาเองได้ คือเราอยากได้ clock in clock out ที่อยู่ในโทรศัพท์เราก็มองว่า HumanOS มันง่าย คือมันกดปุ่มเดียวจบ ไม่ต้องมานั่งกดแล้วก็พิมพ์ต่ออะไรเงี้ยมันง่าย ถ้าใครอยากใช้โปรแกรมที่โอเคไม่ต้องไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมคิดเงินเดือนในคอมหมายถึงว่าเราสามารถทำที่ไหนก็ได้บางทีฟิลก็ไม่ได้ทำในโทรศัพท์เลยแบบอยากให้ทำ HumanOS แต่เดี๋ยวนี้เราทำงาน from anywhere แล้วครับไม่ต้องทำงานที่ออฟฟิศอย่างเดียว